Hello, beautiful human. I'm Zach. That is Dan.
Hey.
And we welcome to the studio, Lisa.
Woo!
Yay! Woo! I'm back.
Yes.
<laughs> I'm back.
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนอยู่กับพลอยจาก English Cafe นะคะ วันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษกับน้อง Lisa BLACKPINK ซึ่ง LISA เนี่ยเพิ่งไปอเมริกากลับมาใช่ไหมคะ น้องได้ไปให้สัมภาษณ์ในหลาย ๆ รายการเลย ซึ่งหนึ่งในรายการที่น้องไปสัมภาษณ์และพลอยเลือกมาในวันนี้ก็คือ Zach Sang นั่นเองนะคะ ซึ่งในรายการนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจ และภาษาอังกฤษอะไรที่เรารู้เพิ่มเติมได้จากน้อง LISA ค่ะ ในคลิปนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้คำแปลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะไปดูได้ตรงที่ช่องบรรยายข้างล่างได้เลยนะคะพลอยแปลให้หมดแล้วนะคะในบทสนทนาที่น้องคุยกับแซกแล้วก็แดนนะคะ
It's kind of weird that because last time I'm here with them, with the girls, and I'm back here again, but only me here.
LISA บอกว่า it's kind of weird ก็คือมันค่อนข้างที่จะแปลกนิดหนึ่งเวลาใช้คำว่า it's kind of แล้วก็ตามด้วย adjective นะคะ มีเรื่อง grammar เข้ามา มันจะมีความหมายว่าค่อนข้าง เช่น it's kind of hot today, it's kind of good ค่อนข้างร้อน ค่อนข้างดี ทีนี้ LISA ยังพูดด้วยว่า with the girls คำว่า the girls เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วแหละมันแปลว่าเด็กผู้หญิง แต่เราสามารถที่จะเอาไปสื่อถึงผู้หญิงด้วยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเล็กๆเสมอไป แต่สิ่งที่พลอยอยากจะพูดก็คือคำว่า the คำว่า the เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้แปลความหมายของมันเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วตัวมันไม่ได้มีความหมายตรงๆนะคะ แต่คำว่า the girls เนี่ยเวลาเราใช้คำว่า the เนี่ยคู่กับอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นการเจาะจง ดังนั้นเวลาเราพูดคำว่า girls เฉยๆเนี่ยจะหมายถึงเด็กผู้หญิงทั่วๆไป แต่ถ้าเราพูดว่า the girls อันนี้เราจะรู้เลยว่าคือเด็กผู้หญิงกลุ่มไหน หรือว่าผู้หญิงกลุ่มไหน อันนี้เขาก็พูดถึงสมาชิก member คนอื่นๆของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ the girls ไม่ได้มาด้วยนั่นเอง
You guys always make me feel like home here. So.
You guys make me always make me feel like home here. เวลาเราใช้ว่าใครทำให้เราเป็นอะไรทำอะไรหรือรู้สึกยังไง ให้ใช้คำว่า make me do something ทำอะไรบางอย่างแต่อันนี้เขาก็เลยบอกว่า make me feel like home ก็คือแบบทำให้ฉันเหมือนอยู่บ้าน เวลาใช้คำว่า like home เนี่ยนะ มันจะมีความหมายเหมือนแบบเออชิลๆเหมือนสบายๆ
First start this creative process and embarking on this solo journey.
Mm-hmm.
ตรงนี้จะเห็นว่าแซคเริ่มถามเกี่ยวกับ process การทำงาน แล้วมีคำศัพท์คำหนึ่งก็คือคำว่า embark on อันนี้เนี่ยมีความหมายว่า to begin หรือว่ามีความหมายว่าเริ่มนั่นเอง ซึ่ง LISA เนี่ยเขาถามถึงการเริ่ม embark on this solo journey หมายถึงว่าการเริ่มต้นทำการเดินทางโซโล่นี้คำว่า journey เนี่ยเราใช้หมายถึงการเดินทางหรือว่าเส้นทางนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นการเหมือนเปรียบเปรยเส้นทางของการโซโล่ของน้อง LISA นั่นเอง
Do you set any goals for yourself?
Do you set any goals for yourself? ก็คือได้ตั้ง goal อะไรไว้ให้ตัวเองไหม ซึ่ง LISA ก็บอกว่า
For myself, I just want to make my family happy. <laughs> I'm just kidding.
For myself สำหรับตัวฉันเองน่ะเหรอ I just want to make my family happy คำว่า make แล้วนะคะ make someone feel something เนาะก็คือทำให้บางคนรู้สึกยังไง อันนี้ก็คือ LISA หมายถึงว่า ฉันก็แค่อยากจะทำให้ครอบครัวของฉันนะมีความสุขเท่านั้นเองนะคะ
I don't really have a goal, but I just want to make sure that everything's like set, everything's perfect for my fans to like.
I just want to make sure that everything's like set. คำว่า make sure เนี่ยมันหมายถึงว่าทำให้แน่ใจ ฉันเนี่ยอยากจะทำให้แน่ใจว่า everything's like set ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่ everything's perfect for my fan ตรงนี้ก็มาจาก everything is perfect หมายความว่าขอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์นั่นเอง เราจะเห็นว่าคำว่า everything เนี่ยจะใช้คู่กับ is นะเสมอเลยนะคะ เป็นเอกพจน์นะ ไม่ใช่พหูพจน์ค่ะ
Because they've been waiting for the solo for so so long.
They've been waiting for my solo for so so long. ตรงนี้จะเห็นว่า LISA บอกว่าพวกเขาก็คือแฟนคลับของเขาอะของ LISA นะ รอการโซโล่ของเนี้ยมานานมากแล้ว การที่ LISA ใช้คำว่า they have been waiting มันเป็นประโยคที่มาจาก tense present perfect continuous นะ ซึ่ง tense นี้เนี่ยเป็น tense ที่ใช้เน้นระยะเวลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตดำเนินเรื่อยๆมาถึงปัจจุบัน ซึ่งมันดูเยอะนะ แต่กำลังจะบอกว่า LISA เขากำลังจะย้ำว่า เฮ้ยแฟนคลับอะรอมานานมากเลยนะ ตั้งแต่อดีต แล้วก็มาเรื่อยๆถึงตรงเนี้ยเขาก็ยังรออยู่แล้วก็รอมาถึงปัจจุบันเป็นการเน้นย้ำว่าแบบเฮ้ยแฟนคลับของฉันนะรอโซโล่เดี่ยวของฉันเนี่ยจริงๆนะคะ
Yeah.
Like, what are things that you like to splurge on? Like,
Oh, things like I want to buy?
yeah.
I don't have things like I wanted to buy, but I just want to spend <laughs> time with my family.
ตรงนี้นะคะแดนถามใช่ไหมก็คือ host อีกคนหนึ่งถาม LISA ว่า What are things that you like to splurge on? Like splurge on คืออะไรนะคะ <laughs> ถ้าเราไม่รู้คำนี้เนี่ย เราจะรู้ได้จากบริบทหลังจากที่ LISA ถามกลับมาว่า
Things like I want to buy.
Yeah.
Oh, things like I like to buy ของที่ฉันอยากจะซื้อเหรอ ซึ่งคำว่า splurge on เนี่ย มีความหมายนะคะว่าซื้อของนั่นเอง แต่มันจะมีความหมายว่าซื้อของอารมณ์แบบว่าซื้อของฟุ่มเฟือยอะซื้อของแบบว่าใช้เงินแบบฟูใช้เงินไปเลย เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังที่จะพูดถึงเรื่องเพลงของ LISA เพลง Money นั่นเองเนาะ ซึ่ง Money เนี่ยก็เป็นเพลงเกี่ยวกับการใช้เงินนั่นเองนะคะ เขาก็เลยใช้คำว่า splurge on น้องก็บอกว่า I don't have things like I want to buy, but I just want to spend time with my family. Spend time with someone or something ก็คือการใช้เวลากับบางคนหรือว่าบางอย่าง อันนี้น้องก็คือพูดว่าอยากจะใช้เวลากับครอบครัวก็เลยใช้คำว่า spend time with นะคะ เราสามารถเอาไปใช้ได้ I want to spend time with my friends ฉันอยากจะใช้เวลากับเพื่อน I want to spend time with my boyfriend อยากจะใช้เวลากับแฟนมากขึ้นกว่านี้นะคะ
You were reunited with your mom recently, though.
Yeah, yeah, in Nice. Yeah, she came for me because I said I really need to see you, Mom, because my solo is done and I need some like day off, but I don't want to spend it alone there, so I asked her to come.
You were reunited with your mom recently though. อ่ะก็คือกำลังพูดว่าเออไม่ได้เจอครอบครัวมานานมาก แล้วแซกก็ถามประโยคนี้ขึ้นมา เราจะเริ่มจากข้างหลังสุดนะ ก็คือคำว่า though though ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าแต่ แต่เวลาเราใช้คำนี้เราจะไม่ใช้เหมือน but นะคะ ก็คือเวลาใช้ but เนี่ยเราจะเอาขึ้นต้นประโยคเลยใช่ไหม ก็คือ but you something but you were อย่างนี้นะ แต่ตรงนี้เขาเอาคำว่า though ไปไว้ข้างหลังเนี่ย คล้ายๆกันมีความหมายเหมือนกัน แค่ตำแหน่งมันสลับกันเฉยๆ ดังนั้นแปลว่าเราต้องฟังจนจบประโยคนะ เราถึงจะรู้ว่าเขากำลังจะพูดคำว่าแต่นะคะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า reunited reunited โอเคคำว่า reunited นะคะมาจากคำว่า reunite แปลว่าการกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันมาจากคำว่า unite แล้วก็เอาคำว่า re เนี่ยที่เป็น prefix เนี่ยเป็นส่วนที่เอาขึ้นต้นประโยคเนี่ยมีความหมายว่าอีกครั้งเนี่ยมารวมกันก็กลายเป็น reunite ก็คือกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็คือได้เจอคุณแม่ใช่ไหม recently เมื่อไม่นานมานี้
Like to seeing her for the first time?
ตรงนี้นะคะต่อมาแซคเขาก็ถามว่า What was that like to see her For the first time cc เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นภาษาพูดเนาะ มันก็แบบพูดซ้ำๆกันย้ำๆได้นะ ก็คือจริงๆก็คือ to see her for the first time เป็นยังไงบ้างที่ได้เจอแม่เนี่ยในครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกตรงนี้หมายถึงครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก เราจะเห็นว่าเขาใช้ประโยคว่า "What was that like?" ประโยคนี้เนี่ยหรือว่า phrase นี้นะคะ เราจะใช้ถามเวลาเราต้องการถามว่าอะไรบางอย่างเป็นยังไงบ้าง สามารถเปลี่ยน was verb to be ตรงนี้เป็น tense อื่นได้หมดเลย และคำว่า that ก็เปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราอยากจะถามได้ ยกตัวอย่างเช่น What was the movie like?" หนังเรื่องนั้นอะที่เธอดูมาเป็นยังไงบ้าง What is she like? ไม่ถามว่าเขาชอบเลยนะ แต่แปลว่าเขาผู้หญิงคนนั้นอะเป็นยังไงบ้าง What is Thailand like? ประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเอาไปใช้ได้ในการถามว่า เฮ้ย แต่ละอย่างมันเป็นยังไงบ้างเนาะ
It was so nice, and I have a good time with her. And she was like, "Oh, 2 weeks is so fast. Like I have to go back to Thailand again. Like when can I see you again?" And I was like, "Mom, I'm gonna be there soon."
โอเค LISA บอกว่า she was like, "Oh, 2 weeks is so fast." ก็คือ she ตรงนี้ LISA หมายถึงคุณแม่นะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยไปหา LISA ใช่ไหม แล้วคุณแม่ก็ she was like การใช้คำว่า was like ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความหมายว่า said หรือว่าพูดนั่นเอง She was like เวลาเราเห็นคนพูดแบบนี้เยอะ he was like, I was like แปลว่าฉันพูด เขาพูด เธอพูดนี่นะคะ คุณแม่ก็พูดว่า "Oh, 2 weeks is so fast." สังเกตตรงนี้ดีๆไหมคะ เห็นคำว่า 2 weeks is so fast 2 weeks ที่เป็นประธานเติม s และคำว่า is เนี่ย มันมาใช้ด้วยกันได้ยังไง ปกติประธานเนี่ย ถ้าเป็นพหูพจน์เนี่ย เติม s แบบนี้จะต้องใช้กับ are ใช่ไหม แต่ในกรณีนี้ยกเว้นนะ อะไรก็ตามที่เป็นระยะทางเวลาจำนวนปีจำนวนเงินนะคะ เวลาใช้มันอาจจะดูเป็นพหูพจน์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเรามาใส่ประโยคเป็นประธานเนี่ย เราจะใช้เป็นเอกพจน์นะ ดังนั้นมันก็เลยเป็น 2 weeks is so fast อย่างนี้นะคะ ใช้ is นั่นเอง ตรงนี้จะเห็น LISA ก็พูดว่า I was like ฉันก็พูดกลับไปว่า "Mom, I'm gonna be there soon." คือจะกลับไปที่นั่นเร็วๆ นั่นเอง จบไปแล้วนะคะกับการเรียนภาษาอังกฤษกับ LISA นะคะ มีอะไรใครมีอะไรคอมเมนต์หรืออะไรสามารถที่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้พายไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Night, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt?